อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคปลาย หน้า 902 เรื่อง ฆ่ากิเลสอย่าฆ่าคน ความว่า ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลาย จงตัดป่าเถิด อย่าตัดต้นไม้เลย เพราะว่าภัยย่อมเกิดจากป่าต่างหาก ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงตัดป่าและความรกแห่งป่าเสีย แล้วเป็นคนไม่มีป่าเถิด เพราะว่าตลอดเวลาที่กิเลสเพียงดั่งความรกของป่า ยังไม่ถูกตัดขาด เหลืออยู่แก่บุคคลแม้สักว่าอนูเดียว ในนารีทั้งหลาย บุคคลนั้นจักมีจิตปฏิพัทธ์ในนารีนั้นตลอดกาลเพียงนั้น เหมือนลูกวัวที่ยังกินนมแม่ ติดพันแม่วัวอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านจงถอนเยื่อใยแห่งจิตใจของตนเสีย เหมือนเขาถอนบัวสายในฤดูสารทด้วยมือ จงพอกพูนทางแห่งสันติเถิด เพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่พระสุคตแสดงไว้แล้ว เอวัง
นะอันนี้ท่านก็สอนให้พวกเราทั้งหลายละความพอใจและความยินดีในอัสสาทะของโลก อัสสาทะรสอร่อยของโลก อันเกิดจากรูป ความสวยงามของรูป ความไพเราะของเสียง กลิ่นที่น่าสูดดม สัมผัสที่น่าพอใจ น่ายินดี ในผัสสะทั้งหลาย แม้ธรรมารมณ์ที่รับรู้ทางใจขึ้นมา ก็มีธรรมารมณ์ที่น่ายินดี และไม่น่ายินดี อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ เมื่อเรารับรู้แล้ว ท่านให้วางอุเบกขา ท่านให้เพียงรับรู้ไว้เฉยๆ อย่าพยายามไปพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายกับอารมณ์เหล่านี้ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่า เราละความพอใจในบรรดาอารมณ์ต่างๆได้ ก็เรียกว่าละความพอใจในการเกิดได้นั่นเอง จิตจะไปเกิดในอารมณ์ใด ที่เป็นความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตาม จิตละความพอใจในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ ก็เรียกว่าเราละราคานุสัย และปฏิฆานุสัยได้ อนุสัยคือความพอใจความยินดีในอายตนะ ปฏิฆานุสัยความไม่พอใจความไม่ยินดีในอายตนะ เมื่อรับรู้สัมผัสขึ้นมาแล้ว เป็นธรรมดาที่บุคคลย่อมเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมา ท่านจึงให้เราพยายามที่จะวางอุเบกขาความเฉยๆ รับรู้ข่าวสารขึ้นมาแล้ว บางทีก็ไม่พอใจ ก็รู้จักวางเฉย รับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้ว บางทีก็พอใจ เราก็วางเฉย เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เห็นเขาทำไม่ดี ก็เกิดความไม่พอใจ เราก็พยายามฝึก วางเฉยในใจของเราอันนี้ เป็นเหตุให้เราสามารถทรงความเป็นอุเบกขา ไว้ได้ ภพภูมิของการที่เราทรงอุเบกขาไว้ได้ก็จะเป็นภพภูมิที่ดีตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป ถ้าเกิดเราตายไปในขณะนั้น เราก็จะได้ภพภูมิที่ดี เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะเกิดมีขึ้นกับเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าผู้ใดสามารถ ทรงอุเบกขาแล้วเห็นการเกิดดับของอุเบกขาได้อีก จนกระทั่งปล่อยวางอุเบกขาได้ปล่อยวางความเป็นปัจจุบันได้ก็เรียกว่าผู้นั้นละวางอวิชชานุสัยความหลงผิดความเข้าใจผิดได้อย่างสิ้นเชิง อันนี้ก็เป็นลำดับขั้นตอนของการปล่อยการวางฝึกวางสุขวางทุกข์วางความพอใจความไม่พอใจ จากนั้นก็ฝึกวางอุเบกขาด้วยการเห็น อุเบกขานั้นมีการเกิดดับเป็นธรรมดา